สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ค่ะ แหม่มลดามีนัดกับเพื่อนๆนะคะ จะไปทานอาหารเวียดนามที่เซ็นทรัลเวิลด์กันค่ะ แหม่มลดาออกจากบ้านตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะคะ เช้าวันจันทร์รถติดมากเป็นพิเศษค่ะ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงถึงที่นัดหมายนะคะ ภายในห้างยังว่างอยู่นะคะ เพราะว่ายังเป็นช่วงที่ห้างเปิดใหม่ๆค่ะ ร้านอาหารอยู่ชั้น ห้า นะคะ ชื่อร้านเป็นภาษาเวียดนามนะคะ ก็อ่านยากค่ะ พวกเราไปถึงร้านอาหารเป็นโต๊ะแรกนะคะ ก็รีบสั่งอาหารกันค่ะ เริ่มด้วยกาแฟเวียดนามนะคะ กาแฟเวียดนามนะคะ กับนมข้นหวานๆค่ะ ชาร้อนๆหอมๆ อาหารเวียดนามที่เราสั่งมาทานนะคะ ก็เป็นอาหารที่คุ้นชินกันในหมู่คนไทยนะคะ ยำผักชีนะคะ รสแซ่บมากค่ะ อาหารของที่นี่รสชาติใช้ได้ทุกจานเลยนะคะ ช่วงกลางวันคนจะแน่นร้านมากนะคะ เต็มทุกโต๊ะเลยค่ะ และก็นี่คือเมนูของอาหารที่ร้านนี้นะคะ พร้อมกับราคาค่ะ มื้อกลางวันวันนี้ของแหม่มลดานะคะ อิ่มอร่อย แล้วก็ได้คุยกับทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะ แฮปปี้ดีงามมากเลยค่ะ ร้านนี้มีหลายสาขานะคะ แต่สาขาที่เซ็นทรัลเวิลด์เป็นสาขาที่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดค่ะ แหม่มลดาออกจากห้างเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ รถติดมากๆเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ